มาชดเชยเต้นตอนนี้สักหน่อยนะครับบางคนก็งอนกลับไปก็มี ครับเดี๋ยวเราจะนำต้นเข้าไปในห้องประชุมใหญ่เพื่อที่จะพิธีถวายเอาเต้นไปเลยครับเมื่อกี้ไม่ได้เต้นเพราะต้นวางบนรถนะครับเต้นชดเชยตอนนี้เลยนะครับ <laughs> ครับเป็นต้นของรพสตผาบ่องแล้วก็บ้านป่าปุ๊นะครับเมื่อกี้ไม่ได้เต้นเพราะต้นอยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวคณะนางรำของบ้านป่าปุ๊กับผาบ่องนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่ ต้นผ้าป่าเข้าไปรวมตัวในห้องประชุมเรียบร้อยเราจะทำการแสดงให้พี่น้องคณะศรัทธาจากหมู่บ้านต่างๆที่มาร่วมบุญวันนี้ได้รับชมนะครับ ครับเดี๋ยว ถ้าแม่สะกึดจบแล้วเราจะต่อด้วยของป่าปุ๊นะครับ ป่าปุ๊ ยืนหน้าห้องประชุมได้เลยนะครับ อ๋อมันไม่น่ะเนาะแคบกินก็ไม่ใช่ <laughs> ครับงั้นก็เดี๋ยวเราจะ ทำการแสดงนะครับของ คณะแม่บ้านจากบ้านป่าปุ๊นะครับ แล้วก็ของแม่สะกึดก็ยังทำการแสดงอยู่ตรงด้านข้างหน้ารถประชาสัมพันธ์นะครับ ของป่าปุ๊ตั้งขบวนได้เลยนะครับ ตั้งขบวนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยว ทางช่างเทคนิคจะเปิดเพลงให้นะครับ พร้อมไหมครับ มันได้ยินมาจำๆเนี่ย ฮะ ก็แล้วแต่เขาแหละเพิ่มแค่ปิดไมค์ก็แบบนั้น ห้ามได้ยินเลย จะเอาเพลงประสานกับช่างเทคนิคได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณเลยนะครับ เดี๋ยวลายเพลงได้ ไอ้ที่เหลือตั้งขบวนเลยไม่ต้องรอนะครับตั้งขบวนเลย ตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเลย เดี๋ยวคนรอรับชมกันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคณะแม่บ้าน บ้านป่าปุ๊นะครับ จะมาแสดงโชว์ในชุดของมาสนมยืนห่างๆกันหน่อยครับเราจะได้เห็นทุกๆคนนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมให้สัญญาณด้วยนะครับ
ไอจับจอง